สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกันอีกครั้งกับช่อง เจสัก Channel ซึ่งวันนี้ผมก็มีข่าวฟุตบอลมารายงานอีกเช่นเคยครับ ข่าวด่วนลือแมนยูจ่อเซ็นแบ็คขวาซานติอาโก้ อาริอาสเสริมทัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมคว้านักเตะใหม่มาเสริมทีมอีกรายในตำแหน่งแบ็คขวา เนื่องจากซานติอาโก้ อาริอาสกองหลังทีมชาติโคลัมเบียวัย สามสิบ ปี ยังไร้สังกัดแม้ว่าตลาดในช่วงซัมเมอร์ปิดตัวลงไปแล้วก็ตาม เดลี่บิลเลอร์สื่อดังของอังกฤษรายงานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกห้า ว่าเอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตั้งท่าเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เพิ่มอีกราย แม้ตลาดจะปิดลงไปแล้ว เนื่องจากทุกสโมสรสามารถคว้าตัวพ่อค้าแข้งฟรีเอเจนต์มาร่วมทีมได้ ต่อกรณีดังกล่าวสื่อผู้ดีอ้างว่าผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ยังตั้งเป้าเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวา เนื่องจากซานติอาโก้ อาริอาสกองหลังทีมชาติโคลัมเบียวัย สามสิบ ปี ยังไร้สังกัด หลังถูกแอตเลติโกมาดริดลอยแพออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ เพื่อนำมาเป็นคู่แข่งของดิโอโกดาโล และอาจปล่อยอารอน วานบิสซากาเนื่องจากเล่นไม่เข้าระบบออกจากสโมสรในเดือนมกราคม หลังจากพวกเขาปฏิเสธข้อเสนอของทั้งเวสต์แฮมและนิวคาสเซิล โดยเทนฮากระบุว่าอดีตพ่อค้าแข้งทีมคริสตัลพาเลซยังอยู่ในแผนของเขา แม้ซีซั่นนี้จะได้ลงสนามแค่ สี่ นาทีเท่านั้น สำหรับอาริอาสถูกทีมตาหมีซื้อมาจาก พี เอช พี ไฮโฮเพนในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์ ราว สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท แต่แทบไม่มีบทบาทในทีมเท่าที่ควร เนื่องจากได้ลงเล่นแค่ ห้าสิบเอ็ด นัดเท่านั้น ตลอดระยะเวลา สี่ ปี กับถิ่นหวานตาเปโตรโปลิตาโน และถูกปล่อยให้เลเวอร์คูเซ่นกับกรานาดายืมตัวในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ตามลำดับ โดยซีซั่นสุดท้ายที่เขาได้รับใช้ต้นสังกัด ส่วนประสบการณ์กับทีมชาติโคลัมเบีย ดาวเตะละตินซึ่งติดธงไปแล้ว ห้าสิบสี่ นัด เคยผ่านฟุตบอลโลกมาแล้ว สอง ครั้ง และได้ลงบู๊ในลาลีกาแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้น ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันอีกในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ